กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่ติ๋วเนาะค่ะแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่ารถเพิ่นเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะ ลงคลองเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของแม่ติ๋วสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่ติ๋วพร้อมกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ติ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่ติ๋วเนาะค่ะว่าแม่ติ๋วนี่เพิ่นสิฝันจังไดเนาะค่ะ ค่ะแม่ติ๋วนี่เราความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะแม่ติ๋วฝันจังไดค่ะ
ยายฝันว่าได้ขี่รถสองเฒ่าผัวเมียนี่ล่ะจักสิไปไสล่ะเป็นทาง
ค่ะ
ขี่รถไปแล้วมาพอทางสูงพอไงแล้วก็ ขึ้นเลยแล้วเว้ยสูงๆบัดนี้มันก็ ยายก็ว่าจอดจอดบ่จอดเล็งลงเลยหัวซัก
หัวซักลงเลย
หัวซักปีนท้องปางงางหล่อลั่นหึนหึนหล่อหันหลุนหลุนแล้วเว้ยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ตายบ่เจ็บ
แต่ว่าคนบ่เป็นหยังเนาะ
สองเฒ่าน่ะ จักสิไปไสบ่ฮู้
ค่ะ
ค่ะ
ขี่รถก็จักขี่รถไฟบ่ฮู้
เป็นรถหยังค่ะคุณยาย
รถปิกอัพนี่ละ
รถปิกอัพรถกระบะเนาะ
เออ
ค่ะ
แล้วแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลานสิแปเอายายฝันจากสี่บ้านกลับไปทำงาน หมวดขายปุ๋ยก็เลยไปขายปุ๋ยให้ผู้มันเคยเอานำกัน
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เอาตกลงกันได้เพิ่นก็เว้าเรื่องเลขบัดหนูสิบอกเลขเด้อพ่อเพิ่นว่า
อืม
หนูเคยถือหนูเคยเข้าทุกงวดเพิ่นว่าซั่น ยายก็เลยว่าอันเอาให้ยายอันแน่เด้อยายขันไปถามเพิ่นอยู่ใกล้กัน เพิ่นก็เลยเขียนให้886
ค่ะ
กับอัน56มันว่าให้เน้นล่างเพิ่นว่า56นั่น
ค่ะ
หนูเคยได้ทุกงวดอยู่เพิ่นว่าซั่น
อืมเพิ่นได้ถูกหวดเนาะ
ค่ะ
เออ
โอ้
หนูได้งวดละหมื่นกว่าหนูบ่ได้ลงทุนหลายมันว่า
ค่ะ
ค่ะ
เลยเขียนให้
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อัน หนู แอดก็เห็นอันคุณยายนี่ถือกระดาษที่เพิ่นเขียนให้มา รบกวนคุณยายยกให้ท่านผู้ชมเราเบิ่งหน่อยค่ะ
กระดาษนี่นะคะ
ว่าเพิ่นเขียนให้ตัวใดคะ
หันหัวขึ้นคุณยาย
อืม
หันหัวขึ้นจะได้ล่ะ จังมันจังสิ
อืมค่ะ ค่ะ
เฮ็ดถือไปพอละเว้ย
ค่ะ ค่ะ เอาหันไปทางคุณนำแหน่คุณยาย
ยกขึ้นสูงจักหน่อยจักหน่อยค่ะเออค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ทางพี่แน่คุณยาย
ค่ะค่ะ
อื
ค่ะ
มค่ะ
886
จ้ะเพิ่นก็ให้ตัดเลนเอาเนาะค่ะเนาะ
8668กลับหมุนเอาเนาะค่ะ เน้นล่าง656เนาะค่ะ
ละเพิ่นให้ซื้อ6886กับอัน88กับ6886เท่านี้ละ
ค่ะ
ค่ะ
กับ 56
บานนี้เลข คุณยายมักส่วนตัวนี่มักตัวใดแฮง เลขม่วนเพิ่นเขียนให้
ค่ะเอาลงได้ค่ะยาย
5686นี่แหละยายมักเว้ยเอ้ย
ค่ะ
5686เนาะค่ะเนาะ คุณยายนี่ได้ขี่รถกับสามี ขี่รถกระบะจักรถไผ
โมโหรถเลย
ขึ้นโน่นบ่คุณยาย
ยังว่าขึ้นโน่นแล้วก็
ดิ่งลงเลย
ซักลงเลยยังว่า
โอ้แล้วก็
หัวซัก
มันสูงสิมันก็ไปลุมไปเป็นลุมๆทั้งหน้ารถเนาะรถไปก็
อ๋อค่ะ
ใส่ลงเลยตัวขวมปีนทองปังงาง
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นเล
โอ้ยตายแล้วตัววะ
เลข
ขน่าสิมาล่างอยู่บ่
เลขนั่นที่สูงตัวหนึ่งหน่อยตัวหนึ่งใหญ่วะ
ค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าผัวเมียเนาะ
หมอ
ค่ะ
คู่หนึ่ง
นั่นเพิ่นตีเป็นเก่าๆแล้วล่ะ พ่อใหญ่แล้วก็68แล้วเนาะ
พ่อใหญ่เพิ่นจักปีค่ะ
ค่ะ
หวยมัน68แล้ว
พ่อใหญ่68 ปีคุณยายว่า
ก็เข้ากันกับเลขเพิ่นเขียนให้เนาะ
แม่นค่ะเข้ากันกับเด็ก
เฮาก็ 65ปีนี่ติล่ะ
โอ้ตรงกันพอดีค่ะ
ค่ะ
คุณยาย65บ่ค่ะ
65ตรงกันเนาะ
65
ค่ะตรงกันทั้งสองตัวเลขที่คุณยายมัก
เกี่ยวของ บ่คิดว่าสิ ได้เลขนำหมู่เขียนให้เนาะ
พอดีบังเอิญมาตรงกัน
บังเอิญเพิ่นเขียนให้ตรงกันเบิดค่ะความฝันก็ได้
ก็บ่ฮู้ว่ามัน สิอันจังไดแหละล่ะ
อายุสามีคุณยาย68ปีอายุของคุณยาย65ปีก็เข้ากันพอดีค่ะท่านผู้ชมที่ตัวเลขคุณยายเพิ่นเน้นให้เพิ่นเน้น86กับ56ค่ะท่านผู้ชมโตเดียวกันเลยค่ะก็เป็นเรื่องบังเอิญอยู่บ่คุณยาย
ม่วน
คิดว่ามันสิตรงกันแบบนี้บ่
บ่คิดดอก
คิดบ่
บ่คิดว่ามันสิตรง
ค่ะ ค่ะ
ไผสิไปคิดเนาะ
ออกมาได้ตัวเดียวกันกับเพิ่นเขียนให้เนาะเพราะว่าคุณยายนี่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
ห่วย65ก็ว่าเฒ่าแล้วเว้ยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อายุตรงกัน
เป็นความ ได้เลขมาแล้วก็มาฝันบอกคุณยาย
ฝันว่าขี่รถนี่แหละก็พ่อใหญ่โตนั่นล่ะ
ค่ะ
ได้เลขมาก่อนบ่จังฝัน
ได้เลขมาก่อน
ได้มาหลายมื้อแล้วเด้
โอ้ได้แล้วก็มาฝัน
บานก็มาฝัน
เออ จังว่ามาฝันว่ารถขวมจะมาห้องไว้จนละเมอในบ่อนนอนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ๊ยตายแล้วบัดนี้ว่ามันหัวซักทุกคนหัวซักก็บ่เจ็บก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของไปไสก็บ่เบิ่งแล้วรถถ่ายรถเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไผสิว่าเจ้าของฝัน
ก็สินี่ล่ะคุณยายเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องบังเอิญเนาะเพราะว่าได้ตัวเลขมาแล้วเจ้าของไผมาฝันเห็นสามี กับเจ้าของนี่จักไปไสขี่รถไปผัดขี่ขึ้นโน่นแล้วหน้าผัดสั้นลง
นั่งเฮียงกันทั้งหน้านั่นล่ะ
โอ้ ก็บ่แน่เนาะ ถัดมาถามอายุแล้วค่ะท่านผู้ชมก็บ่ได้ถามคุณยายมาก่อนดอกค่ะ
อืม
ว่าอายุคุณยายกับอายุสามีนี่จักปีถัดมา ถามใส่กันแล้วเป็นโตเดียวกันเนาะคุณยายเนาะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
สองผัวเมียไปเกิดอุบัติเหตุเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ อายุตรงกันกับเขาเขียนเลขให้ค่ะ
ค่ะ
คิดเบิงซอยกันแป้เบิงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า ท่านใดมี อันนี้ก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านนำเนาะ
ค่ะก็ความฝันของคุณยายก็มีเท่านี้แม่นบ่คะ
ทำนี่
ค่ะก็ให้คุณยายนี่อวยพรให้ท่านผู้ชมเฮาแหน่ค่ะ
โอ้ยขอให้มีโชคมีลาภเด้อให้ถือให้ ร่ำให้รวยหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
สา
ลูกหลานน้องนุ่งก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขและก็คำอวยพรที่มีให้ FC เฮาทุกคนค่ะ
พันซ้ำนี่ก็บอกซ้ำนี่
ค่ะขอบคุณค่ะคุณยายค่
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่
ะ
ขอบคุณ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของแม่ติ๋วเนาะค่ะ
ะ
แม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปกับสามีเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่ารถเพิ่นเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นกับนินบนเนาะค่ะ886ค่ะ เพิ่นกะ นินเนาะค่ะ86 88นินล่างกะ65 56ค่ะ อายุของสามีของเพิ่นกะ68ค่ะ อายุของคุณยายกะ65 ปีค่ะท่านผู้ชมกะ ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะ 1 มีนา 2567ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำ สามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำ สามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ